วัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังนะคะ ทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องจูเนียร์สองพระบ้าน อี พี นี้นะคะจะเป็น อี พี ที่ห้าร้อยหกสิบหกนะคะ วันนี้ค่ะมีพระบ้านๆราคาแบ่งปันจับต้องได้มาในราคาเดียว องค์ละหกร้อยบาทนะคะ ขอให้พี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบให้ถูกใจแล้วค่อยตัดสินใจซื้อนะคะ สนใจองค์ไหนเล็งองค์ไหนไว้นะคะ โทรสายด่วนสายตรงเข้ามาหาน้องได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ ทางร้านจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันเลยนะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาเพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมใน ในแต่ละองค์ได้เลยค่ะ พระทุกรายการค่ะ เป็นพระของทางที่บ้านน้องเอง องค์ไหนที่น้องพูดผิดหรือว่าจำผิด น้องต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วอยู่เป็นเพื่อนน้องก่อนนะคะ รบกวนเวลาพี่ๆไม่นานค่ะ ไปแบบรวดเร็วกันเลยนะคะ วันนี้รักกันชอบกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆกันนะคะ กติกาของทางร้านนะคะ พระทุกรายการค่ะจะมีหมายเลขกำกับชัดเจนเลย สมมติว่าพี่ๆต้องการปิดรายการนี้นะคะ หมายเลขที่สาม ให้พี่ๆค่ะแจ้งน้องว่าต้องการปิดรายการที่สาม อี พี ที่ห้าร้อยหกสิบหก ช่องจูเนียร์สองพระบ้านนะคะ เพียงง่ายๆเท่านี้เลย น้องจะได้ทำการจัดส่งสินค้าให้กับพี่ๆทุกท่านค่ะ ได้อย่างถูกต้องและก็รวดเร็วไม่มีผิดพลาดอย่างแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะ ห้าสิบ รายการวันนี้นะคะ พร้อมแล้วนะคะ ขนมาให้พี่ๆรับชมรับฟังกันแบบยาวๆค่ะ มีทั้งเนื้อดิน ชินผงรูปหล่อเครื่องรางสวยๆ ราคาแบ่งปันองค์ละ หกร้อย บาททุกองค์ แถมจัดส่งฟรีมีปลายทางนะคะ ทั่วประเทศเลย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมที่รายการแรกกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ องค์นี้จะเป็นพระขุนแผนค่ะพี่ๆ องค์นี้จะเป็นพระขุน อ่า พระขุนแผน ฝังตะกรุดทองนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง เลี่ยมกันน้ำนะคะ กรอบฝังเพชรสวยงาม เลี่ยมกันน้ำ กรอบฝังเพชรสวยงามนะคะ เป็นฝังตะมุ อ่า เป็นฝังตะกรุดทอง รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ ด้านหลังนะคะพี่ๆ ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังตะกรุดนะคะ ดูสวยงามแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ หกร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สอง หมายเลขที่สองนะคะ องค์นี้ค่ะเป็นเขี้ยวแกะเสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่าน จังหวัดสมุทรปราการค่ะ เลี่ยมกันน้ำกรอบฝังเพชร มีรอยจานนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยทั่วทั้งองค์ มีรอยจานนะคะ ดูชัดเจนเลยนะคะ ทั่วทั้งองค์ใบหน้าดูคมดูชัดค่ะ รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆ น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ หกร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ หกร้อย บาท ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สาม หมายเลขที่สามนะคะ พี่ๆองค์นี้ค่ะเป็นพระกิ่งเนื้อสำริดวัดบวรนิเวศนะคะ เลี่ยมกันน้ำก่อฝังเพชรค่ะ รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆ ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ องค์นี้พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่ หมายเลขที่สี่ องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ฝังตะกรุดทองคำนะคะ วัดระฆังโฆสิตาราม เลี่ยมกรอบน้ำฝังเพชรนะคะ มวลสารแน่นๆแบบนี้เลย มวลสารนะคะ แน่นๆดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังฝังตะกรุดเช่นกัน น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ หกร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ เป็นหมายเลขที่สี่ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่ห้า หมายเลขที่ห้านะคะ องค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัด เป็นพระปิดตานะคะ เนื้อเมฆ ขออภัยค่ะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ หลวงพ่อทับนะคะ วัดอนงคารามค่ะ เลี่ยมกรอบทองนะคะ เลี่ยมกรอบทองฝังเพชรสวยงามค่ะ พี่ๆ มวลสารรอบองค์ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆ เป็นของเก่าของโบราณนะคะ หายากมากๆแล้วนะ องค์นี้พี่ๆท่านไหนสนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่หก องค์นี้จะเป็นพระปิดตา องค์นี้นะคะจะเป็นพระปิดตานะคะ พี่ๆพิมพ์จัมโบ้ หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีกรุงเทพ เลี่ยมกันน้ำนะคะ กรอบฝังเพชรสวยงาม เลี่ยมกันน้ำกรอบฝังเพชรนะคะ สวยงามค่ะ รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนนะคะ พี่ๆ มวลสารแน่นๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยนะคะ ให้ราคาแบ่งปัน หกร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่เจ็ด หมายเลขที่เจ็ดนะคะ พี่ๆ องค์นี้นะคะ จะเป็นพระร่วงเนื้อชินสนิมแดง เลี่ยมกรอบไม้เก่าโบราณค่ะ ไปพร้อมกับเลี่ยมกรอบไม้เก่าโบราณนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ เลี่ยมกรอบเก่าเดิมนะคะ องค์นี้น้องแบ่งปันให้นะ ราคาอยู่ที่ หกร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีเช่นกัน เป็นของเก่าของโบราณหายากมากๆแล้วนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลข ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่แปด หมายเลขที่แปดองค์นี้นะคะ จะเป็นพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบค่ะ กุวัดใหญ่ชัยมงคล พร้อมเลี่ยมตลับเดิมแบบนี้เลยนะคะ ผิวจะเป็นผิวแห้ง มวลสารดูชัดเจนเลยนะคะ ทั่วทั้งองค์น่าเก็บสะสมมากๆ ใบหน้าดูคมดูชัด พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะ รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ให้ราคาแบ่งปันองค์ละหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขที่เก้า หมายเลขที่เก้านะคะ องค์นี้เป็นเหรียญลาภพจน์นะคะ ภูนทวีเสด็จพ่อรอห้าค่ะ เลี่ยมกันน้ำกรอบฝังเพชรสวยงาม ใบหน้าดูคมดูชัดแบบนี้เลย ใบหน้านะคะ ดูคมดูชัดแบบนี้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละหกร้อยบาท เลี่ยมกรอบทองฝังเพชรด้านหลังค่ะ จะเป็นหลังตัวหนังสือปีสองห้าสามห้า แบ่งปันให้นะคะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาท จัดส่งให้ฟรี สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลข ต่อไปเป็นหมายเลขที่สิบค่ะ หมายเลขที่สิบนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญปกแปดรอบหลวงปู่ทิมค่ะ วัดละหารไร่จังหวัดระยอง เลี่ยมกันน้ำกรอบฝังเพชร ด้านหลังจะเป็นหลังยันดูชัดเจนเลย ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยันค่ะ ดูชัดเจนแบบนี้ ส่วนด้านหน้า ใบหน้าดูคมดูชัด น่าเก็บสะสมมากๆ น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่หกร้อยบาท จะส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์น้องจะเป็นเบอร์โทรเดียวกันเลยนะคะ พี่ๆ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ด หมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรค่ะ เป็นเหรียญรุ่นที่เก้า ปีสองห้าหนึ่งสาม วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนครนะคะ พร้อมตลับเงินนะคะ แกะลายสวยงาม ใบหน้าดูคมชัด ใบหน้านะคะ ดูคมดูชัดนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆจะเป็นหนังรอยจาน รายละเอียดจะดูชัดเจนแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันนะ อยู่ที่ราคาองค์ละหกร้อยบาท จะส่งให้ฟรี สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นของเก่าของโบราณหายากมากๆแล้ว พี่ๆท่านไหนที่สนใจองค์นี้ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ด หมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรค่ะ เป็นเหรียญรุ่นที่เก้า ปีสองห้าหนึ่งสาม วัดป่าอุดมสมพรจังหวัดสกลนครนะคะ พร้อมตลับเงินแบบนี้เลย ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ องค์นี้ เม็ดตาดูชัดเจน เป็นเนื้อทองแดงรมดำ น้องแบ่งปันให้นะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาท ด้านหลังนะคะ พี่ๆจะเป็นหลังตัวหนังสือและหลังยัน ดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขที่สิบสาม หมายเลขที่สิบสามนะคะ องค์นี้ค่ะพี่ๆจะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่สุข เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ หลวงปู่สุขปีสองสี่หกหกวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท พร้อมตลับเงินนะคะ แกะลายสวยงามแบบนี้เลย เป็นตลับเก่าโบราณนะคะพี่ๆ หายากมากๆแล้วนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจองค์นี้ รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ใบหน้าดูคมดูชัด องค์นี้น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่หกร้อยบาท จัดส่งให้ฟรี สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ เป็นหมายเลขที่สิบสาม ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สิบสี่หมายเลขที่สิบสี่นะคะ องค์นี้เป็นพระผงสุพรรณนะคะ กุวัดศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดสุพรรณบุรี เลี่ยมกันน้ำกรอบฝังเพชร ด้านหลังไม่มียันหรือว่ารอยจานนะคะ เลี่ยมกันน้ำกรอบฝังเพชรสวยๆแบบนี้เลย ด้านในนะคะ จะเป็นเนื้อรมดำ ใบหน้าดูคมดูชัด พี่ๆท่านไหนที่สนใจองค์นี้ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สิบห้าหมายเลขที่สิบห้านะคะ องค์นี้ค่ะ เป็นพระผงแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติม พร้อมตลับเดิมๆนะคะ จากวัดมวลสารแน่นๆเลย น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่หกร้อยบาท จะส่งให้ฟรีนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจองค์นี้หรือว่าเล็งองค์นี้ไว้อยู่นะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาเพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องในแต่ละองค์ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สิบหก ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขที่สิบหกนะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นพระกิ่งพิมพ์ใหญ่นะคะ วัดบวรนิเวศค่ะ เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทอง ใบหน้าดูคมชัดนะคะ รายละเอียดรอบองค์ค่ะ ดูชัดเจนสวยงามแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันนะ อยู่ที่ราคาองค์ละหกร้อยบาท จะส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆค่ะ รายละเอียดนะคะ จะดูชัดเจนแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้นะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ ใบหน้าดูคมชัดน่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้จะเป็นหมายเลขที่สิบหก ต่อไปนะคะ จะเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดค่ะ หมายเลขที่สิบเจ็ดนะคะ พี่ๆ องค์นี้เป็นเบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่ม เป็นเบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มนะคะ วัดนางใน ต่อโค้ดหมง สิบแปด เค เป็นของเก่าของโบราณนะคะ มีรอยจานนะคะ น้องแบ่งปันให้ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาท จะส่งให้ฟรีเช่นกัน เป็นเบี้ยแก้เก่าโบราณ หายากมากๆแล้วนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์น้องเป็นเบอร์โทรเดียวกันเลย ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สิบแปด องค์นี้นะคะ จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ วัดระฆังโฆสิตารามนะคะ เลี่ยมกันน้ำกรอบเงินเก่า มวลสารรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆเลย มวลสารรอบองค์นะคะ จะดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ เลี่ยมกรอบเงินลงยานะคะ ดูสวยงาม น้องแบ่งปันให้นะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ สภาพดูสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขที่สิบเก้าหมายเลขที่สิบเก้านะคะพี่ๆองค์นี้นะคะเป็นพระเป็นพระกุฮอตหินแกะจุยเจียนะคะเป็นสีแดงอลามกุวังหน้าเลี่ยมกันน้ำนะคะกรอบฝังเพชร นี่เลยนะคะรายละเอียดรอบองค์นะคะดูสวยงามน่าเก็บสะสมมากๆเลยค่ะใบหน้าดูคมดูชัด มวลสารแน่นๆแบบนี้เลยนะน้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละนะคะหกร้อยบาท สวยๆแบบนี้เลยนะคะเลี่ยมกรอบทองฝังเพชรสวยงามเลยพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบหมายเลขที่ยี่สิบนะคะองค์นี้ค่ะจะเป็นพระกิ่งพิมพ์ใหญ่มีซุ้มวัดบวรนิเวศวิหารนะคะเนื้อเป็นเนื้อสำริดใบหน้าดูคมชัด ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะรายละเอียดรอบองค์นะคะดูสวยงามน่าเก็บสะสมมากๆองค์นี้น้องแบ่งปันให้นะคะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรี ใต้ฐานจะมีเป็นหมายเลขสองหกแปดนะคะชัดเจนแบบนี้เลยองค์นี้นะคะพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะติดต่อน้องสายด่วนสายตรงค่ะเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์นะคะต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดองค์นี้นะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ไข่เหนือกระไหลทองวัดเชิงเลนนะคะพร้อมกับถุงเดิมนะคะจากวัดเลยน้องขออนุญาตแกะให้ดู นะคะพี่ๆด้านในนะคะเหรียญจะดูชัดเจนแบบนี้เลยใบหน้าดูคมดูชัดด้านหลังตรงนี้จะไม่มียันหรือว่ารอยจานนะน้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆท่านไหนที่สนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะสามารถใช้เบอร์โทรแอดไลน์เข้ามาเพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมในแต่ละองค์ได้เลยนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสององค์นี้จะเป็นพระปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตะเนื้อสำริดทองวัดประดู่ชิมพี องค์นี้เป็นพระปิดตานะคะพี่ๆสวยงามมากๆเลยของจริงสวยงามมากๆเนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทองนะคะด้านหลังจะเป็นหลังยันแบบนี้เลยด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะพี่ๆท่านไหนที่สนใจองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์โทรเดียวกันเลยพี่ๆสามารถแอดไลน์น้องเข้ามานะคะเพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมในแต่ละองค์ได้เลยนะยินดีให้บริการกับพี่ๆทุกท่านค่ะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามหมายเลขที่ยี่สิบสามนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นสิงห์สามขวนนะคะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เป็นสิงห์สามขวนหลวงพ่อเดิมนะคะเป็นสามห่วงด้วยเลี่ยมกรอบกันน้ำนะคะอย่างดีแบบนี้เลยน้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆราคาอยู่ที่หกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศเลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นของเก่าของโบราณนะพี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่ หมายเลขที่ยี่สิบสี่นะคะพี่ๆองค์นี้ค่ะจะเป็นพระสมเด็จ จะเป็นพระสมเด็จนะคะโคเศรษฐีกุวังหน้าเนื้อโลหะนะคะเป็นเนื้อเอ่อเป็นเนื้อโลหะเปียกทองนะคะสวยๆแบบนี้เลยปีสองสี่ศูนย์แปดเป็นเนื้อสำริดทองสวยงามมากๆเลยด้านหลังนะคะจะเป็นหลังว่าต่อโค้ดวังหน้านะคะและปีสองสี่ศูนย์แปดชัดเจนแบบนี้เลยนะพี่ๆท่านไหนที่สนใจองค์นี้อยากดูรูปภาพต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์น้องจะเป็นเบอร์โทรเดียวกันเลยนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบ เอ่อยี่สิบห้านะคะพี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นพระปิดตา องค์นี้นะคะจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังราชวรวิหารเนื้อโลหะสำริดทองค่ะสวยๆแบบนี้เลยน่าเก็บสะสมมากๆองค์นี้พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยนะคะให้ราคาแบ่งปันองค์ละหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศเลยนะจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบห้าต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบหกองค์นี้นะคะเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมปีสองสี่แปดสองวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะเลี่ยมกระเช้าเลี่ยมจับกระเช้าสวยงามแบบนี้เลยน้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละหกร้อยบาทใต้ฐานตรงนี้นะคะจะมีรอยจานชัดเจนพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ด หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะคะองค์นี้ค่ะจะเป็น เอ่อขออภัยค่ะหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะคะองค์นี้เป็นพระกิ่งวัดสุทัศน์เทพวรารามนะคะเนื้อเป็นเนื้อสองกษัตริย์ใบหน้าดูคมชัดแบบนี้เลยค่ะใบหน้านะคะดูคมดูชัดรายละเอียดรอบองค์นะคะดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆองค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเช่นกันนะคะพี่ๆ ดูสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาเพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยนะคะพี่ๆองค์นี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดราคาแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรี ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบแปดหมายเลขที่ยี่สิบแปดนะคะองค์นี้ค่ะเป็นพระกิ่งชินบัญชรหลวงปู่ทิมเนื้อโลหะสำริดทองนะคะต่อโคสาลาหมายเลขที่สิบอ่าต่อโคสาลานะคะหมายเลขที่สิบสี่นี่เลยเดี๋ยวน้องให้ดูใกล้ๆนะคะต่อโคสาลานะคะหมายเลขที่สิบสี่และมีรอยจานชัดเจนใบหน้านะคะดูคมดูชัดแบบนี้เลยใบหน้าดูคมดูชัดนะคะมวลสารรอบองค์ดูชัดเจนค่ะน่าเก็บสะสมมากๆพี่ๆท่านไหนที่สนใจองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะน้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยเป็นหมายเลขที่ยี่สิบแปดค่ะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเก้าองค์นี้นะคะจะเป็นพระสมเด็จ องค์นี้นะคะจะเป็นพระสมเด็จนะคะ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังโฆสิตารามเลี่ยมจับขอบนะคะพี่ๆเป็นเอ่อด้านหลังจะเป็นหลังบุญนาค ด้านหลังเป็นหลังต่อโคดนะคะ บุญนาคสวยงามแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลย มวลสารแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบ หมายเลขที่สามสิบนะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ วัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐม พร้อมตลับเปิดหน้าเปิดหลังนะคะ สภาพเก่าใช้งาน พร้อมตลับเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจน ส่วนด้านหน้านะคะ ใบหน้าดูคมดูชัดน้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่หกร้อยบาท จะส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่ๆท่านไหนไม่สะดวกโอน สามารถสั่งเป็นเก็บปลายทางชำระเงินที่หน้าบ้านรอรับสินค้าที่หน้าบ้านกันได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบเอ็ด หมายเลขที่สามสิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นพระกิ่งชินบัญชรค่ะ หลวงปู่ทิม เนื้อโลหะสำริดเงินนะคะ ต่อโคดศาลา ต่อโคดศาลาหมายเลขที่เก้านะคะ พี่ๆ ต่อโคดศาลาหมายเลขที่เก้า ใบหน้าดูคมดูชัดน่าเก็บสะสมมากๆ ใบหน้านะคะ ดูคมดูชัดรายละเอียดรอบองค์ค่ะ ดูชัดเจน แบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยองค์นี้พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์น้องเป็นเบอร์โทรเดียวกันเลยนะคะ สามารถแอดไลน์เป็นเบอร์โทรเข้ามา เพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมในแต่ละองค์ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลข ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สามสิบสอง หมายเลขที่สามสิบสองนะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ หลวงปู่บุญ เนื้อเป็นเนื้อสำริดเงินลงยาวัดกลางบางแก้วค่ะ เป็นเนื้อสำริดเงินลงยานะคะ วัดกลางบางแก้ว องค์นี้น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทเช่นกัน ด้านหลังตรงนี้จะเป็นหลังรอยจานนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่อหรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปันหกร้อยบาท จะส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลย ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบสาม หมายเลขที่สามสิบสาม องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อลุ่งค่ะ เนื้อเป็นเนื้อทองแดงวัดท่ากระบือจังหวัดสมุทรสาคร เรียมจับขอบเงินนะคะ ใบหน้าดูคมดูชัด ด้านหลังจะเป็นหลังยัน แบ่งปันให้นะคะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาท จะส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขนะคะที่สามสิบสี่ หมายเลขที่สามสิบสี่นะคะ องค์นี้ค่ะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์นะคะ เป็นเนื้อทองแดงเลี่ยมจับขอบเงินนะคะ พี่ๆสวยๆแบบนี้เลย ปีสองสี่หกหกนะ ส่วนด้านหน้านะคะ ใบหน้ายังดูคมดูชัดแบบนี้อยู่ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่อหรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบห้า หมายเลขที่สามสิบห้านะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวย ด้านหลังเป็นหลังหนุมานเชิญธงวัดระฆังโฆสิตาราม เลี่ยมกรอบเก่านะคะ สภาพใช้งานใบหน้าดูคมชัด รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆเลย น้องแบ่งปันให้ ราคาหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรี สภาพดูสวยสมบูรณ์แบบนี้เลย ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขที่สามสิบหก หมายเลขที่สามสิบหก องค์นี้เป็นเหรียญค่ะพี่ๆ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันหน้ากากทองลงยาปีสองสี่หกเก้าวัดพญาตการาม ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยัน แบ่งปันให้องค์ละหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีหลังดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ พี่ๆหายากมากๆแล้วนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบเจ็ด หมายเลขที่สามสิบเจ็ดนะคะ องค์นี้ค่ะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออี ปีสองสี่เจ็ดสาม เนื้อทองแดงเลี่ยมจับขอบเงิน ใบหน้าดูคมชัด ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบแปด หมายเลขที่สามสิบแปดนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฉุยวัดคงคาราม เป็นเนื้อรมดำ ใบหน้าดูชัดเจนนะคะ ส่วนด้านหลังจะเป็นหลังยันแบบนี้เลย เหรียญนะคะยังดูสวยงามดูสภาพสวยสมบูรณ์ พี่ๆท่านไหนที่สนใจรีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบเก้า หมายเลขที่สามสิบเก้านะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกค่ะ เนื้ออัลปาก้า ปีสองห้าศูนย์เจ็ด วัดป่าอุดมสมพร ใบหน้าดูคมดูชัดด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังรอยจานตัวหนังสือเป็นแท่งชัดเจนแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนสนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่สิบ หมายเลขที่สี่สิบ องค์นี้นะคะ จะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินค่ะ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาวัดบางคลานนะคะ เลี่ยมจับขอบเงินเดิม เลี่ยมจับขอบเงินเดิมแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละนะคะ หกร้อยบาท จะส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าสนใจองค์นี้รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่สิบเอ็ด องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อ ขออภัยค่ะ องค์นี้นะคะพี่ๆจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกัน เป็นเหรียญหลวงพ่อกันหน้ากากทองค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันหน้ากากทองนะคะ ปีสองสี่หกเก้าวัดพระญาติการาม ใบหน้าดูคมดูชัดน่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้ให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละหกร้อยบาท ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจนเลย ส่วนด้านหน้าใบหน้าดูคมชัดพี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่สิบสอง หมายเลขที่สี่สิบสอง องค์นี้นะคะ พี่ๆเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญพิมพ์ดอกพิกุล เนื้อเป็นเนื้อสำริดเงินลงยาวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมค่ะ ใบหน้าดูคมดูชัดรายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจน ส่วนด้านหลังจะเป็นหลังยัน น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่หกร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีสวยงามมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่สิบสาม หมายเลขที่สี่สิบสามค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่สุขปีสองสี่หกหกวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท เลี่ยมจับขอบเดิมๆนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำ ใบหน้าดูคมชัดนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยัน ด้านหลังจะเป็นหลังยันและหลังรอยจานนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละหกร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่สิบสี่ หมายเลขที่สี่สิบสี่นะคะ องค์นี้จะเป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆ เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดทองหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ มีรอยจานรอบองค์นะคะ องค์นี้นะคะจะมีรอยจานรอบองค์ น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่หกร้อยบาท จัดส่งให้ฟรี สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามา ดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่สิบห้า หมายเลขที่สี่สิบห้านะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นพระสังกระจายค่ะ วัดสุทัศน์ เนื้อโลหะสำริดทองนะคะ ใบหน้าดูคมดูชัดสภาพสมบูรณ์นะคะ พี่ๆ มีรอยจานรอบองค์ค่ะ จะมีรอยจานรอบองค์ใต้ฐานเป็นฐานจอปลอองค์นี้น้องแบ่งปันให้ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นหมายเลขที่สี่สิบห้าค่ะ ราคาแบ่งปันหกร้อยบาท ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สี่สิบหก หมายเลขที่สี่สิบหก องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์คอแอล ปีสองห้าหนึ่งห้า เนื้อเป็นเนื้ออัลปาก้าวัดบางคลานค่ะ ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้นะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละหกร้อยบาท จัดส่งให้ฟรี พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยนะ องค์นี้พี่ๆท่านไหนนะคะ อยากบูชาต่อหรือว่าอยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมที่ชัดเจนกว่าในวิดีโอนะคะ สามารถทักไลน์น้องเข้ามา เพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่สิบเจ็ด จะเป็นพระปิดตาหลังแบบ เป็นพระปิดตานะคะ หลังแบบเนื้อผงคุกลักหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน เรียมจับกระเช้านะคะ พี่ๆผิวจะเป็นผิวแห้งมวลสารดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆค่ะ ผิวจะเป็นผิวแห้งมวลสารดูชัดเจนนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปันไปเช่นกัน ราคาอยู่ที่ หกร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีมีปลายทางนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ สี่สิบแปด หมายเลขที่ สี่สิบแปด นะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์ค่ะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์บรมราชาธิราชนะคะ ใบหน้าดูคมดูชัดมากๆ เป็นเหรียญกลมเหรียญใหญ่ เป็นเนื้อกระไหลเงิน ด้านหลังจะเป็นหลังปาบห่อ น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ หกร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีสภาพดูสวยสมบูรณ์เลยนะคะ องค์นี้ เป็นหมายเลขที่ สี่สิบแปด นะคะ ไปนะคะ เป็นหมายเลขที่ สี่สิบเก้า ค่ะ หมายเลขที่ สี่สิบเก้า องค์นี้จะเป็นพระผงหลวงพ่อปาน เป็นพระผงหลวงพ่อปานนะคะ พิมพ์หนุมาน ผิวจะเป็นผิวแห้งเป็นเนื้อดิน น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ หกร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีสภาพดูสวยสมบูรณ์เลย พี่ๆท่านไหนสนใจองค์นี้อยากดูรูปภาพต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์น้องเป็นเบอร์โทรเดียวกันเลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ ห้าสิบ หมายเลขสุดท้ายของ อี พี นี้จะเป็นเหรียญ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ ปี สองห้าศูนย์ศูนย์ นะคะ เนื้อเป็นเนื้อชินตะกั่วพร้อมตลับกรอบเดิมจากวัด ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะจะเป็นหลังธรรมจักร น้องแบ่งปันให้นะ ราคาอยู่ที่ หกร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศทุกบ้านทุกออเดอร์เลย องค์นี้เป็นหมายเลขที่ ห้าสิบ เหรียญ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะคะ เป็นเนื้อชินตะกั่วสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ พี่ๆก็ครบทั้งหมด ห้าสิบ รายการแล้วนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปเลย ชอบองค์ไหนเล็งองค์ไหนไว้นะคะ โทรสายด่วนสายตรง เข้ามาหาน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ผิดพลาดประการใด น้องต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ พรุ่งนี้เวลาเดิมค่ะ จะมีพระอะไรสวยๆมาให้พี่ๆรับชมรับฟังกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆกันนะคะ สำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ